โครงการงานบุญเดือน 11 ออกพรรษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยงานพิธีการและกิจการพิเศษ กองกลางสำนักงานอธิการบดี ปัจจุบันในยุคโลกาภิวัตน์เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากในการดำเนินชีวิตและการดำเนินงาน วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม และประเพณี บางอย่างได้ถูกละเลย และลดความสำคัญลง มหาวิทยาลัยเป็นสถานศึกษาที่มีหน้าที่ให้ความรู้ และบริการวิชาการแก่ชุมชน โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่ตั้งอยู่ในภาคอีสาน และอยู่ศูนย์กลางของชุมชน ด้วยเหตุนี้ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมดังกล่าว จึงได้มีนโยบายให้มีการจัดพิธีการและโครงการต่างๆขึ้น เพื่อสอดคล้องกับประเพณีดังกล่าวของชาวอีสาน ซึ่งในเดือน 11 ทำบุญออกพรรษา หรือสังฆเจ้าออกวัดสาปวารณา มีการทำประทีปโคมไฟ หรือที่เรียกกันว่าทำบุญจุดประทีปใช้โคมแก้ว โคมกระดาษ จุดสู่ท้องฟ้า ใช้เทียนน้ำมันใส่ไส้ เพื่อใต้ประทีปบูชา กวนเท่าทิพย์ถวายแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และตักบาตรเทโวโรหณะ ในการนี้มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จึงได้จัดงานบุญเดือน 11 ออกพรรษาขึ้น เพื่อตอบสนองพันธกิจของมหาวิทยาลัย ในด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม สืบสานประเพณีบุญเดือน 11 ของชาวอีสาน ตามฮีต 12 ของ 14 เพื่อให้ผู้บริหาร บุคลากร นิสิต นักเรียนและนักศึกษา ได้ร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะร่วมกัน และกวนข้าวทิพย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ร่วมกันอนุรักษ์การร้องสรพัญญะทำนองอีสาน และเพื่อให้มหาวิทยาลัยได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมไหลเรือไฟ กับชุมชนบ้านท่าขอนยางของจังหวัดมหาสารคาม กิจกรรมกวนข้าวทิพย์เป็นกิจกรรมที่สร้างความร่วมแรงร่วมใจกัน อีกทั้งยังเป็นการสืบทอดการทำข้าวทิพย์ต้นตำรับของชาวอีสาน ให้นิสิตนักเรียนในมหาวิทยาลัยได้เรียนรู้ร่วมกัน กิจกรรมใต้ประทีปหรือใต้น้ำมันมีจะสร้างฮ้านประทีปขึ้น เพื่อจำลองการทำตามประเพณีในช่วงเทศกาลออกพรรษา ซึ่งสร้างโดยเสาสี่ต้น ซึ่งแต่ละเสาจะประดับไปด้วย ต้นกล้วย ต้นอ้อย ระหว่างเสาสี่ต้นนั้นทำเป็นยกพื้นสูงประมาณครึ่งเมตร ปูพื้นด้วยไม้ไผ่ขัดแตะตาห่างๆ และแซมด้วยกาบกล้วย ตอนกลางคืนของวันขึ้น 14 ค่ำ 15 ค่ำ แรม 1 ค่ำเดือน 11 ชาวบ้านจะนำประทีป ธูป เทียน มาจุดบูชาพระรัตนตรัยร่วมกัน ที่หานประทีป เรียกว่าใต้หมากหุ่งเฮือง โดยมีกำหนดดังนี้ 1. จุดในคืนวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 เรียกว่าใต้น้ำมันน้อย 2. จุดในคืนวันที่ 15 ค่ำเดือน 11 เรียกว่าใต้น้ำมันใหญ่ และ 3. ในคืนแรม 1 ค่ำเดือน 11 เรียกว่าใต้น้ำมันหางประทีป กิจกรรมเข้าร่วมงานไหลเรือไฟกับชุมชนท่าขอนยาง ในทุกๆปีนั้น มหาวิทยาลัยได้เข้าร่วมงานไหลเรือไฟเป็นประจำ โดยส่งนิสิตบุคลากรเข้าร่วมขบวนแห่ และร่วมกับชุมชนท่าขอนยางสร้างเรือไฟ ในวันที่ 27 ตุลาคม 2558 ที่ชุมชนบ้านท่าขอนยาง กิจกรรมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะจัดขึ้นในวันแรม1ค่ำเดือน 11 จะมีพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปประดิษฐานในบุษบก ซึ่งตั้งอยู่บนล้อเลื่อนไปช้าๆ นำหน้าพระสงฆ์พระภิกษุสามเณรถือบาตรเดินตามไปโดยลำดับ พุทธศาสนิกชนต่างก็นำอาหารมาเรียงรายกันเป็นแถว เพื่อให้ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นิสิตและนักเรียน ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ในโอกาสวันออกพรรษา น้อมนำถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา เพื่อแสดงออกถึงการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี และสุดท้ายนี้ในการดำเนินโครงการดังกล่าว ต้องขอขอบคุณผู้บริหาร บุคลากร นิสิตและนักเรียน มหาวิทยาลัยมหาสารคามทุกคน ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนให้มีส่วนร่วมในการทำโครงการจนประสบความสำเร็จ ขอบคุณผู้นำชุมชนบริเวณโดยรอบมหาวิทยาลัยที่ให้ความร่วมมือในทุกๆด้าน และท้ายสุดขอขอบคุณกองส่งเสริมการวิจัยและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่ให้งบประมาณในการสนับสนุนโครงการในครั้งนี้